สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสเพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีในอีกไม่กี่วันนี้นะฮะแต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะนำเบื้องหลังและดราม่าของวันคริสต์มาสในอดีตว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับเวลาที่เราเห็นร้านเค้กในแบบตะวันตกในวันคริสต์มาสเนี่ยเราก็มักจะเห็นเค้กรูปขอนไม้ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า Yule log cake คำว่ายูลหรือว่ายูเลในสำเนียงนอร์เวย์เนี่ยเป็นชื่อของเทศกาลในกลุ่มความเชื่อเจอร์มนิกที่นับถือเทพโวดันหรือว่าโอดีนซึ่งเป็นความเชื่อของนอร์สในแถบสแกนดิเนเวียนใครที่เคยเล่น Assassin's Creed Valhalla ก็จะมีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Yule Festival ที่อยู่ในเกมกันนะครับโดยเทศกาลยูลหรือว่ายูเลเป็นหนึ่งใน8เทศกาลในรอบปีที่เรียกว่าซับบาตโดยความเชื่อนี้ก็ได้ถูกพัฒนามาจากกลุ่มวิคาและเนโอพิแกนโดยแบ่งเทศกาลตามฤดูกาลตามวัฏจักรของปีอันได้แก่อันที่1เทศกาลยูลเป็นวันฉลองเหมายันช่วงที่กลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีตรงกับวันที่ 21 ธันวาคม 2 ก็คืออิมบ็อกเทศกาลแห่งการจุดเทียนเพื่อสั่งลาฤดูหนาวคือในช่วง 1 กุมภาพันธ์ครับ 3 ก็คือเทศกาลออสตาราเป็นช่วงที่กลางวันกับกลางคืนเนี่ยยาวเท่ากันพอดีเพื่อต้อนรับฤดูใบไม้ผลิในช่วง 21 มีนาคมของปีครับ 4 ก็คือเทศกาลเบลเทนเป็นเทศกาลต้อนรับฤดูร้อนในช่วง 1 พฤษภาคมครับ 5 ก็คือลิทาเป็นช่วงที่กลางวันเนี่ยยาวนานที่สุดตรงกับวันที่ 21 มิถุนายนครับ 6 ก็คือลูนาซาเทศกาลแห่งการเก็บเกี่ยวครั้งแรกตรงกับวันที่ 1 สิงหาคมครับ 7 ก็คือมาบอนเป็นช่วงที่กลางวันกับกลางคืนเนี่ยเท่ากันพอดีและเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วงก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงวันที่ 21 กันยายนและ 8 เทศกาลเซมเฮนตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมซึ่งเป็นวันฮาโลวีนพอดีเกี่ยวข้องกับการเก็บเกี่ยวครั้งสุดท้ายอีกด้วยครับโดยแผนภาพของ Wheel of the Year นี้เป็นการรวมความเชื่อของพวกเซลติกและเจอร์มนิกเข้าด้วยกันซึ่งเทศกาลของวิคาหรือว่าเพแกนมีมาก่อนการเข้ามาของศาสนาคริสต์ครับเทศกาลยูนจึงถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนแถบสแกนดิเนเวียนและยังเป็นการเฉลิมฉลองวันประสูติของสุริยเทพซอลหรือว่าวันเกิดใหม่ของดวงอาทิตย์แต่สำหรับคริสตจักรแล้วเขาเรียกพวกเพแกนว่าเป็นพวกนอกรีตมีการปิดกั้นเสรีภาพทางความเชื่อและเกิดยุคล่าแม่มดขึ้นใครที่เกี่ยวข้องกับไสยเวทเนี่ยจะมีโทษหนักถึงเผาทั้งเป็นเลยทีเดียวแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆของคริสเตียนเองเนี่ยกลับได้รับอิทธิพลมาจากเพแกนโดยไม่รู้ตัวครับเพราะวันคริสต์มาสในวันที่ 15 ธันวาคมก็มีส่วนคล้ายกับเทศกาลยูลไม่ว่าจะเป็นเค้กขอนไม้หรือว่า Yule log หรือการประดับต้นคริสต์มาสด้วยช่อ mistletoe การประดับบ้านด้วย Christmas gnome ก็ล้วนมาจากตัวโนมจิตวิญญาณแห่งดินในความเชื่อเพเกนทั้งสิ้นก็ลองสังเกตนะครับว่าชุดแล้วก็หมวกของซานตาคลอสเองเนี่ยยังคล้ายกับเครื่องแต่งกายของโนมอีกด้วยครับและนอกจากในยุโรปแล้ววันที่ 25 ธันวาคมยังนับเป็นวันเกิดของเทพฮอรัสบุตรของเทพีไอซิสกับโอซิริสและยังเกี่ยวข้องกับสุริยะเทพราอีกด้วยครับในชนชาติอื่นอย่างเช่นเมโสโปเตเมียก็มีการบูชาเทพมาดุกที่เอาชนะความมืดได้สำเร็จส่วนตะวันออกกลางแบบชาวเปอร์เซียก็มีพิธีบูชามิทราเทพแห่งพระอาทิตย์ซึ่งชาวคริสต์เนี่ยก็เชื่อว่า 25 ธันวาคมหรือว่าวันคริสต์มาสเป็นวันประสูติของพระเยซูแต่เซอร์ไอแซคนิวตันให้ความเห็นว่าวันคริสต์มาสเป็นวันที่ถูกเลือกขึ้นมาภายหลังที่มีกลางคืนยาวนานที่สุดคือวันที่ 15 ธันวาคมครับซึ่งวันเหมายันสำหรับชาวโรมันเนี่ยเรียกว่าวันบลูมาเป็นการฉลองวันเกิดของสุริยเทพมีนามว่าโซอินวิกทัสโดยจักรพรรดิออเรเลียนกำหนดวันดังกล่าวตั้งแต่ปีคริสตศักราช 274 และยังนับเป็นวันฉลองของจักรพรรดิผู้เสมือนดวงอาทิตย์อีกด้วยเมื่อภายหลังคริสตจักรเข้ามาก็ไม่ต้องการหักดิบกับความเชื่อเดิมจึงเปลี่ยนให้วันที่ 25 ธันวาคมมาเป็นวันประสูติของพระเยซูคริสต์แม้ว่าจะไม่ได้ตรงกับเหมายันเป๊ะๆครับโดยเหตุผลการเชื่อมโยงเนี่ยเขาบอกว่าวันที่ 25 ธันวาคมเป็นการเฉลิมฉลองของสุริยเทพโซอินควิตัสพระเยซูเนี่ยก็ไม่ต่างจากพระอาทิตย์และทรงไม่อาจมีใครเอาชนะได้พระเยซูคริสต์จึงควรประสูติในวันนี้เช่นกันครับสาเหตุที่มีการฉลองในช่วงฤดูหนาวก็เพราะว่าการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเสร็จไปแล้วตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงอาหารการกินเนี่ยก็เลยอุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้ครับพวกโรมันเนี่ยเคยมีการมอบของขวัญกันและกันเพื่อเฉลิมฉลองในเทศกาลบูชาสุริยเทพและประดับสถานที่ด้วยต้นไม้และแสงไฟครับซึ่งในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่เองเนี่ยก็ไม่ได้ระบุถึงวันประสูติพระเยซูแน่ชัดในหนังสือโครโนกราไฟที่เผยแพร่ในปีคริสตศักราช 221 ระบุว่าพระเยซูเนี่ยประสูติในฤดูใบไม้ผลิช่วงที่กลางวันกับกลางคืนเนี่ยยาวเท่ากันแต่บางกระแสเนี่ยก็บอกว่าพระเยซูเนี่ยควรเกิดในวันที่ 28 มีนาคมหรือว่าในช่วงเมษายนครับส่วนคริสต์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์แบบรัสเซียเดิมเนี่ยถือว่าวันคริสต์มาสตรงกับวันที่ 7 มกราคมและชาวคริสต์ทางตะวันออกของโรมถือให้วันที่ 6 มกราคมเป็นวันคริสต์มาสจนกระทั่งนักบุญเจโรมได้แนะนำให้เปลี่ยนเป็นวันที่ 15 มกราคมตามอย่างโรมในช่วงคริสตศตวรรษที่ 4 ครับต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 ก็เกิดกระแสที่อยากชำระศาสนาคริสต์ให้บริสุทธิ์เพื่อกำจัดอิทธิพลของเพแกนโดยให้เปลี่ยนมาอดอาหารแทนโดยศาสนาจักรเคยแบนการฉลองคริสต์มาสห้ามเต้นรำห้ามเล่นไพ่เพราะว่ากลัวอิทธิพลของเพแกนจนพระเจ้าชาร์ลที่ 2 กลับมาครองราชย์การฉลองคริสต์มาสจึงได้กลับมาครับซึ่งความเชื่อของวันคริสต์มาสก็ยังคงสร้างประเด็นทางความเชื่ออยู่เรื่อยมาเช่นเรื่องราวของซานตาคลอสซึ่งมีที่มามาจากนักบุญเซนต์นิโคลัสโดยมีภาพลักษณ์เป็นชายชราใจดีให้ของขวัญเด็กๆซึ่งเดิมทีเนี่ยลุงแกใส่ชุดสีเขียวนะฮะก่อนที่ทุกวันนี้เนี่ยจะกลายเป็นชุดสีแดงเพื่อโปรโมทโคคาโคล่าทำให้ซานตาคลอสถูกโจมตีว่าชาวยิวเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือบดบังความสำคัญของคริสต์มาสซึ่งเนื้อแท้คือวันประสูติของพระเยซูคริสต์แต่ว่าเด็กๆเนี่ยโฟกัสไปที่ลุงซานต้าหมดครับส่วนในประเทศสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็มีดราม่าของวันคริสต์มาสและถูกตั้งคำถามว่าการที่วันคริสต์มาสมีความเกี่ยวข้องกับศาสนามากเกินไปเนื่องจากอเมริกาเนี่ยไม่มีศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญครับถึงกับมีการนำเสนอว่าเปลี่ยนจาก Christmas Day มาเป็น holiday แทนครับแน่นอนครับว่าประเด็นนี้เนี่ยก็เจอกระแสตีกลับว่าไร้สาระมึงเยอะไปไหนทำนองนั้นฮะแล้วก็ยังมีคนสร้างประเด็นว่าการที่รัฐบาลใช้ภาษีในการประดับตกแต่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์จะเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะนับถือคริสต์การประดับตกแต่งเนื่องในวันคริสต์มาส ยังควรอยู่ในโรงเรียนอาคารหรือว่าสถานที่ราชการต่างๆอยู่อีกหรือไม่ก็มีคนตั้งประเด็นแบบนี้ทุกปีครับเอาเป็นว่าไม่ว่าพระเยซูจะเกิดวันไหนก็ตามก็คงไม่สำคัญเท่ากับศรัทธาของศาสนาคริสต์ก็สรุปว่าเอาที่สบายใจก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของวันคริสต์มาสก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเดินโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความล่าสุดในเพจ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ